ชีวิตที่อังกฤษ มุกดานรินทร์รักษ์ สยบข่าวคู่จิ้น เข้มหัสวีร์ ล่าสุด เข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์ได้ออกมาอัปเดตความสัมพันธ์ เคลียร์สถานะให้ฟังชัดว่า ตกลงแล้วมีลุ้นจิ้นนอกจอไหม คนชงเยอะมากว่าอยากให้เป็นแฟนกันสักที เข้มบอกว่าในสถานะแบบนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคมากแล้วครับ เราก็ไม่มีอะไรที่จะต้องคาดหวัง ก็คอยช่วยเหลือ คอย support กันแบบนี้ มันโอเคแล้ว เป็นมิตรภาพที่มากกว่าเพื่อน เหมือนเราอยู่กันเป็นครอบครัว มีทั้งพี่หนิง และทุกๆอย่างเวลาเราปาร์ตี้ก็มักจะอยู่ด้วยกันบ่อย เจอกันบ่อย มันสนิทใจมาก กว่าที่จะเป็นสถานะอื่น มันค่อนข้างที่จะโอเคเลย และถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์ไม่หยุดสำหรับนางเอกสาวมุก มุกดานรินทร์รักษ์ หลังถูกจับตาว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกับนักเตะหนุ่มเจชนาธิป สรงกระสินธ์ยิ่งล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาตอบคอมเมนต์แฟนๆ ที่เชียร์ให้ return คบกับอดีตหวานใจเม พิชญ์นาฏ สาขากรว่าตอนนี้เจ้าตัวไม่โสดแล้วทำให้หลายคนมองว่าที่คบกับหนุ่มเจนั้นอาจเป็นสาวมุกดานี่เอง ล่าสุดมุกดาเผยว่าไม่รู้ที่พี่เจบอกว่าไม่โสดแล้วเขาหมายถึงใครแต่ไม่ใช่มุกแน่นอน เพราะจริงๆแล้วพี่เจเป็นพี่ที่เราเคยไปถ่ายรายการด้วยกัน ตอนนั้นไปถ่ายก็แค่มีความสนุกความตลกล้วนๆ เราบริสุทธิ์ใจเลยว่าเราเป็นพี่น้องกันก่อน หลังจากถ่ายรายการครั้งนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย เราต่างคนต่างทำงาน บอกเลยว่าคนที่พี่เขาคุยอยู่ไม่ใช่มุก ตั้งแต่มีข่าวมุกก็ยังไม่เคยคุยเรื่องนี้กับพี่เขาเลย